ตัวนี้สูตรก้อยเพิ่น มาจากไสก่อนนี่มาจากไส
เครื่องครับเครื่อง
เครื่องในสูตรเครื่องในเพิ่นว่าเอา
ครับ โปรโมทนะฮะ เครื่องเด้อ
สูตรเครื่องในเพิ่นว่าเอา ใส่หยังแหน่อธิบายน้ำแหน่
ข้าวคั่วเด้อครับเด้อข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว
ผงนัวใส่แล้วว่าหันผงนัวใส่แล้ว
มึงเนี่ยออกบ้านไม้ไปหากันไหมเด้ออยู่แถวผุดพงพุ่นละ
ปลาแดก
เงี้ยว่า
ปลาแดกปลาแดก
สักเล็กน้อยนะครับสักเล็กน้อย
ปลาแดกเล็กน้อย
หูหน่อย
สักเล็กน้อยนะสักเล็กน้อย
ปลาแดกเล็กน้อย
อีสานมันเฮา
เกา
นี่เครื่องก้อยเพิ่น
เจ้า
เกานั่นละ
อยู่ทงอยู่ท่าพุ่น
เก่าคือหลังอะละ
หม้อต้มอยู่พุ่น สูตรจากเครื่องในเพิ่นว่าเอา
พริกเด้อบาด พริกน้ำเนี้ย
เด้แบนเลย
พริกป่น
เป็น
แล้วระยะสูบกัน
ครับบอกเผ็ดในจักหน่อยว่าซั่นมันจัง
เผ็ดนิดนึงพุ่นนะสูตรเครื่องในเผ็ดนิดนึงพุ่นนะ
ใส่อรรถรสน้ำปลาพอท่านชิมเนี่ยจะว่าสิใส่หน่อยๆก่อน
โทรศัพท์เต็งอยู่นั่นโอ๊ย
ใส่นิดหน่อยก่อน
วิธีการก็คือเอาผักลงเลย
ไว้
ผักลงหมดเลยบ่
เดี๋ยวเฝ้าคนมัน
คนก่อน โอ้ลุงเบิดเลย ผักลุงหลายก็หลายครับโคตรสิกูกินผักบ่
เอา คนบาดนี่
คนให้เข้ากันนะคลุกเคล้าให้เข้ากัน
โอ้ย
เอาใส่ทุกอย่างมือนี่คนเขานี่เอ้า
บ่มันเหมือก
โอ้ย
เมือก
บ่เมือกก้อนผงอะ
วาย เป็นแต่แซ่บของเราอยู่นี่ ยามสองสามเทื่อแล้วนี่ป้าดสีสัน พี่น้อง
ก็ลงมาในที่ร่อยแล้วมั้งข่อย
คือ ลงอีกลงอีกลงอีก
นี่ละอีสานมันเฮา
เอาซิมเบิ้งเป็นไดซิมเบิ้งจังหน่อยเบิ้ง
ตายมันถึงปลาน้ำจังหน่อย มันเปื่อยแห้งอยู่ดิ
ร้อนนะครับ
ต้ม มันบ่ได้เอาใส่ยังใส่แมนหมอนแล้ว
สะระแหน่ผักขะแยะตามตูดเด้อตามท้าย
โอ้ย
เป็นไดเป็นได
ชิมเบิ่งเด้อ
ขาดอยู่
ขาดอีหยัง
นักแจกเพิ่นนะ
ถ้วยกับจาน
ขาดถ้วยกับจานใส่แล้วแนวแก่
เอาแจลงไปบัด
เอาอยู่บ่แนวแก่
บ่
โอ้ย
โอ้จังหน่อยจังหน่อย